สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ซี พี
อิ่มเอมไปกับหลากหลายสถานที่ของจังหวัดนครสวรรค์กันไปแล้วนะครับ ขออิ่มกายกันบ้างดีกว่าครับ เพราะว่าจังหวัดนครสวรรค์นี้นะครับขึ้นชื่อเลยเรื่องของฝากที่อร่อยนะฮะแล้วก็ของกินมากมายครับ วันนี้เราจะชิมกันตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยครับ เป็นยังไงมายังไงทำไมมานครสวรรค์ถึงต้องมาซื้อโมจิอะครับ ทำไมโมจิถึงได้กลายเป็นของฝากประจำจังหวัดนี้ไปแล้วครับ
ขนมโมจิเนี่ยเอ่อเป็นของฝากประจำจังหวัดเนี่ยครับมันก็จะมีที่มาที่ไปก่อนนะครับเอ่อก็เริ่มจากที่คุณแม่ผมเป็นผู้คิดค้นนะครับ ตัวขนมโมจิขึ้นมานะครับเมื่อประมาณสักปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆนะครับ
โอ้ ครับ
ก็สามสิบกว่าปีละ
When I make it, I'll be on time.
ก็ได้คิดค้นสูตรขนมขึ้นมาเป็นขนมเอ่อเปี๊ยะนมสด ก่อนที่จะทำขนมโมจิเนี่ยก็ขายเบเกอรี่มาก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็เลยค่อยๆดัดแปลงใช้ใช้ความรู้ความเข้าใจค่อยๆดัดแปลงขนมขึ้นมานะครับก็อาศัยว่าเป็นนักชิมด้วย มีเพื่อนซื้อซื้อขนมมาจากต่างประเทศมาให้ชิมบ้างอะไรบ้างสมัยนั้นนะครับ
อืม ครับ
ก็ค่อยๆผสมผสานกันจนออกมาเป็นขนมเปี๊ยะโมจิถึงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ขนมเปี๊ยะโมจิเนี่ยมันก็มีส่วนผสมหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งไม่ว่าจะเป็นนมเนยนะครับในในส่วนของที่เป็นเปลือกในส่วนของไส้เนี่ยสมัยแรกๆเนี่ยก็เราก็จะเริ่มทำที่ไส้ถั่วนะครับไส้ถั่วกับไส้เผือก
อ๋อ ครับ
นะครับก็เป็นไส้ถั่วกวนเผือกกวนแล้วก็มายัดไส้ในยุคแรกเนี่ยการทำขนมโมจิเนี่ยก็คือก็จะต้องห่อด้วยมือ
อืม
นะครับผมใช้ใช้ใช้มือในการคลี่แป้งแล้วก็ปั้นไส้ให้เป็นลูกกลมๆแล้วก็ยัดเข้าไปแล้วก็ค่อยปิด
ครับ
คล้ายๆทำซาลาเปานะครับแต่ของขนมโมจิเนี่ยเป็นขนมอบนะครับเป็นขนมอบก็มันทำให้แป้งที่อบเนี่ยที่มันมีนมมีเนยเนี่ยกับไส้เนี่ยที่เป็นส่วนผสมไม่ว่าจะเป็นถั่วหรือเผือกเนี่ยพอทานพร้อมกันเนี่ยมันเป็นรสชาติที่กลมกล่อมขึ้นมาจากการที่ทำขนมเปี๊ยะเนี่ยมันมันเป็นการที่ทำแล้วชื่อมันไม่เด่นก็เลยจำเป็นจะต้องหาชื่อที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะขึ้นมานะครับก็ได้คำว่าโมจิขึ้นมา
อ๋อ อ๋อ ครับ
เป็นชื่อที่ดัดแปลงมาจากเอ่อเป็นขนมของญี่ปุ่นด้วย
อ๋อครับ
นะครับ ของเอ่อญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกโมชิ
โมชิ
นะครับ M O C H I นะครับ
ครับ ครับ
ก็พอโมชิในภาษาไทยมันจะพูดยาก
อืม
แล้วก็แล้วก็เพี้ยนเสียงมาเป็นโมจิ
ครับ
พอโมจิปุ๊บเนี่ยคนไทยมันก็ติดหูพูดง่าย
อืม
นะครับแล้วพอใครมานครสวรรค์เนี่ยก็เลยเริ่มถามหาว่าไอ้ขนมโมจิมันคืออะไร มันอยู่ที่ไหน
ครับ
ก็ค้นหากันจนมาเจอที่ร้านวัฒนพรว่าเออเนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตเจ้าแรก
อืม
นะครับ
ครับผมนะฮะก็คือจริงๆแล้วชื่อเหมือนเป็นของญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้วมันต้นกำเนิดเนี่ยกลายเป็นว่าเกิดขึ้นที่เมืองไทยจากการประยุกต์ผสมผสานของคุณแม่
ครับ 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 ครับผมคุณแม่พิรยาครับ
ของคุณ ของคุณแม่พี่โจ้นั่นเอง
ครับผม
อ๋อเกิดจาก
ครับผมเอ่อถึงขั้นสงสัยขนาดที่ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยยุคนั้นเนี่ย
ครับ
สงสัยว่าไอ้ขนมตัวเนี้ยมันคืออะไรเขาก็
อา
มาเมืองไทยแล้วก็ขอมาที่นครสวรรค์
ครับ
เพื่อที่จะมาลองชิมดู
อ๋อ
คนญี่ปุ่นยังต้องลองมาลองชิมดูเลยครับว่ามันเป็นขนมยังไง
<chuckles> ครับ
อ๋อเขาก็เลยเข้าใจว่าอันนี้มันคือขนมแบบเอ่อเป็นเป็นโมจิสไตล์ไทยนะครับ
อืม
Once
มีสโลแกนนะครับเขียนว่าก่อนนอนกินหอยแล้วหรือยังคะ
Once upon a time I was somebody else. In another life I sold myself way back then, back when I was new.